แม่ปูซื้อออมชมพูมานานมากแล้วนะคะ ทุกคนดูรากสีรากโผล่มาหมดแล้วนะคะ ต้นก็คือเป็นฟอร์มกอมานะคะ เราจะได้แบบเหมือนกำไรเลยเนาะเราก็มาปลูกแยก อย่างต้นเนี้ย จริงๆตอน สวัสดีค่ะ พบกับแม่ปูนะคะในช่องสมหมายแฮปปี้ชาแนลนะคะ ความสุขปลูกได้กับสมหมายแฮปปี้นะคะทุกคน วันนี้แม่ปูนะคะจะพาทุกคนมาปลูกออมชมพูค่ะ แม่ปูซื้อออมชมพูมานานมากแล้วนะคะทุกคน 2 เดือนละ ต้นนี้แม่ปูซื้อมาในราคา 150 บาท 150 บาท ต้นก็ไม่ใหญ่เท่านี้นะคะ อันนี้แม่ปูเอามาไว้บ้านประมาณ 2 เดือนแล้วนะคะ ที่แม่ปูซื้อต้นนี้นะคะ ทุกคนดูใบนี้สิ เขาจะออกลายๆ แม่ปูก็เลยมโนว่าเขาอาจจะลาย แม่ปูก็เลยเลือกมาค่ะกอต้นหนึ่งเขามีหลายกอนะคะ เรามาดูว่าเขาจะมีกี่กอ ทุกคนดูรากสีรากโผล่มาหมดแล้วนะคะ และออมชมพูนะคะ ทุกคนก็เป็นน่าจะเป็นไม้นำเข้าจากจีนนะคะ ทุกคนอย่าดราม่านะว่าแบบ เอ้ย เอาของจีนมาอีกแล้ว เอาเข้าจริงๆนะคะ แม่ปูไปสำรวจตามร้าน ไม้80%ในร้านเป็นไม้จีนหมดเลยค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นไม้บอนสี พวกไม้ดอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นไม้จีนหมดเลย ฉะนั้นเราก็นำเข้าไม้จีนมานานแล้วนะคะ แล้วก็ปลูกมานานแล้วด้วย แต่เราไม่รู้ว่ามาจากไหน ไม้ดอกเราก็คิดว่าอาจจะมาพวกกุหลาบพวกอะไรเราก็คิดว่าอาจจะมาจากภาคเหนืออย่างเดียวนะคะ แต่จริงๆไม้เยอะมากเลยนะคะ ที่นำเข้าจากเมืองจีนแม่ปูจะลองแบ่งกอเขาดูนะคะ ดูว่าเขาจะได้กี่ต้น แล้วก็จะรอดไหม ได้2นะคะทุกคน โอ้แม่ปูก็ไม่กล้าดึงแดงนะ ดูถลอกไปแล้ว ไม่เป็นไรสูตรเดิมนะคะ ใส่ปุ๋ยออสโมโคสลงไป กระถางเล็กไปไหมเนี่ย เดี๋ยวแม่ปูเปลี่ยนกระถางใหม่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาอันนี้ลง เอาต้นเล็กลง นี่นะคะ ต้นใหญ่แม่ปูใส่กระถางนี้นะ เรียบร้อยค่ะนะเดี๋ยวเราก็ไปรดน้ำปกติเลยนะคะ เราซื้อมาเวลาเราเลือกไม้นะคะ ทุกคนเราควรเลือก ต้นหนึ่งกระถางหนึ่งที่มีหลายต้นก็คือเป็นฟอร์มกอมานะคะ เราจะได้แบบเหมือนกำไรเลยเนาะเราก็มาปลูกแยก อย่างต้นเนี้ย จริงๆตอนที่แม่ปุ๊บไปเลือกซื้อที่ร้านนะคะ มันจะมีกระถางที่มันมี3ต้น แต่แม่ปุ๊กคือเลือกเอา2เพราะว่าต้นนี้นะคะเขามีเหมือนด่าง แม่ปุ๊กก็เลยมโนว่าเขาอาจจะด่าง แบบเป็นแบบนี้แม่ปุ๊กก็เลยเอามานะคะ ทุกคนเนาะวิธีการเลือกซื้อไม้ให้ได้กำไรตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ทุกคนคลิปนี้แม่ปูลาไปก่อนเนาะขอบคุณที่ติดตามฝากกดไลค์กดติดตามช่องสมหมายแฮปปี้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ